ไอ้เรื่องที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมันเรื่องจริงป่ะครับคุณมัมเอาจะถามคุณเท่งเหรอครับไม่ใช่ฮะไอ้พี่เงินทุกบาททุกตังค์ผมมัมครับเงินทุกบาททุกตังค์เมื่อกี้เนี่ยเขาถามคุณเท่งแต่คุณเท่งไม่ตอบฮะไม่ผมอยากคุณัมตอบน่ไม่ผมอยากคุณมัตอบหน่อยฮะไม่ใช่ครับคุณเท่งคุณมำคุณมำต้องตอบเลยครับแต่มันวะคุณมัมเลยตอบไปแค่สองดอกติดๆครับไม่ผมอยากรู้เลยว่าคุณมำครับ เส่งเซ่งทหารกูโด่งอยากรู้จริงๆเอ้าวิ่งตื้อไปแล้วครับไปไหนครับเนี่ยจะไปสัมภาษณ์ในตอนนี้ไอ้บ้านี่งยังั้องวัดอาไปชนใครเนี่ยโอ๊ยเอาเอาไปทำบุญไปทำบุญจริงรึเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นนะตอนนี้คุณโดองก็เพื่อนในกลางสนามนะฮะถามว่าเขาเตะไหมเขาไม่ได้เตะหรอกครับเขาไม่ไถ่ราคาเลยเพราะอะไรแต่ไม่เรื่องเียครับคุณแต่ฉันเชื่อ้าลงไปสัมภาษณ์อยู่แบบแบบครับชักคันไม้คันมือลงไปเล่นกับเขาด้วยแล้วยิงเข้าประตูตัวเองทำไมคุณน้องป้าท้ ท่านนายกไม่พอใจครับอะไรอะอะไรอนอะไรเนี่ยวไหมอ่ะอะไรเลยเยมันจีบตัเแล้วเรีรย,รยรวกยยวัเ,วเ,าาเลยคุณดงหนถ้าไม่ไดีไปดีกว่านายกเลยนายกเลยแล้วการแข่งขันก็ดําเนินต่อไปครับตอนนี้ไม่มีการรบกวนจากคุณดนงแล้วครับมาดูลีลาการเล่นบอลของคุณเท่งครับดูครับจังหวะโดดขึ้นไปมงเช็ดลูกนี้ นักฟุตบอลอาชีพยังต้องหันมามองครับแล้วดูลูกนี้ครับจี้ตาไปติดๆครับโอ้โหสปีดแกเร็วจริงๆครับตอนนี้แกจี้ติดแม่โอ้โหลูกบอลหนีไปแล้วครับแล้วคุณเท่งไปไหนครับคุณเท่งลงไปหาคนดูแล้วครับแมทุ่มเทจริงครับต้องขอชมเลยทีเดียวแล้วผลการแข่งขันในวันนั้นก็เสมอกันบป0-0ครับโอ้ยครับแต่หลังการแข่งขันครับมาดูสภาพคุณเท่งกันครับไม่ไปทั้งตัวครับแม่ เฮ้กโอ้กำลังจะหาตัวเธย่เลยเอาลูกนวดส่วกับาไม่ใช่หมอนวดเฮ้ยพี่เออถามอะไยดิเหนื่อยป่ะเตะบอลหาวกันมานาวเนาะที่สุดคุณหนุ่มคุณเพงก็ได้มาเจอกันอย่างเป็นทางการักทีดูการคุยกันสิครับสนิสนมน่าดูเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าภารกิจพระจนปลยในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร เหนื่อยปะเหนื่อยบอลอืมหนาวกันไม่หนาวแต่บอลเหนื่อยปะอู้เหนื่อยดิไม่คุยกับผมเลยอ่ะโอ้จะมาคุยนตอนนี้แล้วเหนื่อยเอาหนามบอลก็ไม่คุยกับผมเออคุยผมนี่เบรทีชใช่เนี่ยเล่นจแล้วไม่รู้เราไอ้ทุ่งเวทีไม่ใครจัดงานเนี่ยงานเนี่ยไี่เลยอืมี่จัดเลยอ๋อจัดงานนี่ึ้นมาเพื่ออ้าวนี่อะไรนี่โอ้อะ <laughs> โอ้ย่าให้หลุดไปนะมึงอย่าให้หลุดไปนะมึงเจอกู่ด้หรอกเป็นแม่งานใหญ่เลยเหรอใช่เอ้าแล้วคุณสมศักดิ์เกาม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 าช่วยด้วยมาช่วยมาช่วยขเขาว่าจากใครนี่เก๋เขา <laughs> ไม่ใช่พี่สมศักดิ์พี่ด <Diamond> ีอ๋อคุณสมศักดิ์เทพสุทินอ๋ออ๋อมามาช่วยมาช่วยด้วยมาช่วยมาช่วยนี่พี่เป็นแม่งานใหญ่ฮะเป็นแม่งาน ก็จัดงานแล้วก็หาเงินเข้าวัดเออส่วนหนึ่งก็ซื้อระครังมีสนามมวยด้วยเหรอ <c oughs> นี่กี่เล่า <c oughs> เอวอนนีบบ่ๆๆนีก,กี่เล่าเลยใช่ไหมเชงประพัะะนธ์ไปหลังววที <c oughs> มีอะไรกินไหมเนี่หนหนยหลังววทีมีเยอะแยะเลยเจ้าอยากจะรู้ว่าสุขโขทัยอะไรดังสุโขทยัยเหรอเออเนี่ยหว่านโลกเนี่ยอะไรดังก็ท,ทำโจ๊กนี่ก็ปืนดังอ่ะ เดีนี้เรบอหนาเรีไป่ยวิธีไอ้นี่ตลกไปเลยจดูมนจะดูมันมันเอาคุเกมาสองโว้ก็อ้คนสัางานก็ก็เสื้อหนามาเสื้อนี้ใส่ไม่ได้าอกมเจ็บอันนี้มันเสื้อโอ้รุ่นใหม่เลยสวยดีว่ะเออเ้ยเออเลยเขหลังใส่ใส่เล่อจริงร้อยเ ไม่เท่เลยเนี่ยลองใส่กัลยนี่เก่งรนเกใส่เลยนี่เจ้เจาลองนี่ลองเอ่อเดีวไม่รอหล <agę> nope. ังไมื่อ <Act> ส <Ele outreach aging> ิเออวางวางโปรแกรมงานเอาไว้คือตอนบ่ายจะมีฟุตบอลอ่าพอตกกลางคืนก็จะเป็นไฮไลท์ของการสนุกบมวทีเอเจเทนบมวทีทุกอย่างก็ที่ที่วางวางมามันเป็นเป็นอย่างนี้ครับสองขั้นตอนคือ ตอนบ่ายเต็มบอลคุ้นคอนเสิร์ตเฮ้ยสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งทำอะไรเนี่ยตอนนี้หมูทอดกระเ,เทียมครับผมหมูทอดกระเทียมครับ กองทัพต้องดูเรื่องท้องใชน,นแล้วก็ศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างอยู่หลังเวทีที่มาร่วมงานนี้ใานแล้วเรื่องอาหารการกินต้องต้องเป็นใหญ่ทีผู้ช่วยผมทีอหลังเวทีก็จะมีพ่อครัวพ่อครัวแม่ครัวซึ่งก็เป็นญาติโกโหติกาหมดเลยอ mm ่า hmm. ใครต้องการอะไรอะไรซึ่งเราเราคอยซัพพอร์ตตลอดเวลาว่าเขามาช่วยเราฟรีแต่แล้วสิ่งที่เราควรให้เขาคือเขาต้องอิ่มท้องแล้วเขาก็เอนเตอร์เทนบนเวทีให้ให้เราอย่างบบคนดูคาดหวังเอาไว้ เด็กก็ไม่รู้ว่าเด็กบ้าบ้า้าบ้า้าบ้าเสียใจเห็นไหมบ้าบ้า้า้าบ้า้าบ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 ้า้าบ้าบ้า่้าบ้าู้าบ้้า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 ้้า้้า้า้้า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 า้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 าา้าา้า้า้าบ้าบ้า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 ้ น้าทำไมซีหลอกกันมาปะเนี่ยคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่แม่เราเอ้าดูแลมาเลยน้องมาไงน้องมาไงมาล็อตู้ค่ะอ๋อล<ม>ายคนลูกมากันหลายคนค่ะมาเช้าม,มีพี่พานพี่ส้มคุณแม่เองสาวแล้วก็ปาดโอ้มาสามคนคุณแม่ก็มาด้วยใช่อ่าแล้วงานนี้ได้ตังกันเปล่าไม่ได้ตังค่ะแล้วทำไมโดนเขาหลอกมาไงไม่ได้หลอกมาค่ะอยากทำบุญนะอ่าเอาไปรราไปรวยนะมีงานเยอะๆเดี๋ยวช่วงนี้ขอเสียงตบมือให้กับ ตัตีพร้อมงหนึ่งพันชยครับสวัสดีครับทุกคนดีนก็อาทิตย์เวลาบ่ายสองไปร่วมกันตัดรินที่ทะเลหลวงนะครับบัตรดี้าครับครับผมขอบคุณากมากเลยครับแล้ววันนี้เดี๋ยวท่านได้มามอนะครับขอเชิงนะครับแต่แนคัเพ่งแต่เธและคุณส้มเป็สามชาติครับสวัสดีคุณพ่งก่อนนะครับคุณเพ่งก่อนนะฮะหนึ่งสองสาม ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สุขโขทัยว่าเป็นท่านผู้ว่าท่านนายกเทศบาลเมืองสุขโขทัยท่านประหลัดและที่ริมแต่ละคือท่านสมศักดิ์เทศบุตรทินนะครับผมก็ามาช่วยงานนี้แบบ <c oughs> เห็นบุญกันเลยอ่ะขอบคุณสิบบุญดาราทุกๆุกคนนะที่ที่ที่ทไปเขาจะเอ่ยชื่อได้เยอะมากๆเลยเนี่ยต่อ,ต,อต่อเนี่ยงต่อไม่ชอบใครเราของเราเพราเราขึาา้นแล้วแก๊งสามชามีเทคนิค ยืนหัวอกไว้ีไงเดยอกน้องหอกเลยเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อย่าเหนื่อยไหมเนี่ยเป็นห่วงเนี่ยอไเนี่ยเป็นห่วงมาบอลแล้วกตุ่เี่หลังแมวนะจัดงานทีหลังบอกนะอย่าไปตามเขาหรืออย่าล้างให้เด็กใ้า่อทา